รถส้มพะเยาเชียงคำนะครับ ตรงนี้ก็จอดรอรับผู้โดยสารอยู่นะครับ คงจะออกตอนเย็นนะครับ กรุงเทพเชียงคำ ก็ยังมีให้บริการอยู่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับชมที่รักทุกท่านครับ อยู่กับ win กินเที่ยวนะครับ วันนี้ผมได้อยู่ที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา อยู่ที่หน้าสถานีขนส่งอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ เดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศรอบๆสถานีขนส่งอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งก็ช่วงนี้ก็ ผู้คนประชาชนก็ไม่ค่อยจะเดินทางเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศรอบๆกันนะครับ ใครๆที่มาหลายๆปีแล้วนะครับ ดูคลิปนี้นะครับว่าสถานีขนส่งอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้างนะครับ นี่ก็เป็นถนนด้านหน้าของ สถานีขนส่งอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับนะครับหันมาด้านหน้านะครับด้านหน้านี้ก็ เป็น วัดมาง ตำบลยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ ครับป้ายข้างหน้านี่ครับ แล้วก็ด้านหน้านี่ก็จะเป็นคลอง พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ของประชาชนทั่วไปที่เดินทางมา แล้วก็มานั่งคลายร้อนกันนะครับมีศาลา ให้นั่งพักนะครับ แล้วคลองด้านหน้านี่ก็จะมี นี่ครับบันไดขั้นนั่งพักอยู่นะครับก็มาพักได้เลยนะครับ นะครับอยู่ริมคลองนะครับด้านหน้าก็เป็น หลังโรงเรียนยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ นี่ครับเป็นคลองด้านหน้าสถานีขนส่งอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ ก็มีศาลาให้นั่งพักคลายร้อนได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไป ในสถานีขนส่งเลยครับไปชมบรรยากาศกันนะครับ ท่านที่ไม่ได้เดินทางมาอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานานแล้วนะครับ ก็จะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะครับด้านหน้าก็จะมีป้าย ห้ามเข้าแล้วก็ทางเข้านะครับก็มีทางเข้าทางออก นะครับเดี๋ยวเราเดินไป ทางเข้าก่อนนะครับแล้วก็อ้อมมาทางออกนะครับ ครับเข้าทางนี้นะครับถ้าใครเอารถเข้ามานะครับ แล้วก็ออกทางนี้นะครับ เป็นทางวันเวนะครับ ด้านหน้าก็จะมีตึก แล้วก็ มีร้าน ต่างๆนะครับ ร้านออนซอน ร้านอรุณีผ้าม่าน ขายผ้าม่านนะครับ แล้วก็มีร้านขายขนม จีน รุ่งฟ้าซารอนนะครับแล้วก็มีร้านดอกไม้ ร้านนวด ครับเดินดูบรรยากาศนะครับ ช่วงนี้ก็ เงียบๆเลยนะครับดูถนนด้านหน้านะครับ ถนนด้านหน้าโน้นก็วิ่งออกไปอำเภอจุนอำเภอดอกคำใต้ วิ่งเข้าไป จังหวัดพะเยาได้เลยนะครับ เส้นนี้ก็ ออกไปอำเภอเชียงคำนะครับอีกร้อยเมตรก็ถึงในตัวเมืองแล้วนะครับ เดี๋ยวในตัวเมืองผมจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกทีนะครับ บรรยากาศตัวเมืองอำเภอเชียงคำนะครับ แต่วันนี้ก็มาชมบรรยากาศ รอบๆสถานีขนส่ง อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยากันก่อนนะครับ ร้าน พื้นเมืองนะครับ ก็ขาย เสื้อผ้าพื้นเมืองกันนะครับ เอาครับหันมาทางนี้ครับ สถานีขนส่ง อำเภอเชียงคำจังหวัด พะเยานะครับ นะครับที่ขายตั๋วก็มีนะครับ ก็จะมีรถสายเชียงคำเชียงรายอยู่นะครับ ตามป้ายที่บอกนะครับ ท่านที่จะเดินทางก็มานั่ง เก้าอี้นี้รอนะครับ เว้นมาตึกนี้ก็ มาอีกตึกหนึ่งนะครับ โอ้ร้านนวดมีเยอะมากครับท่านผู้ชม ร้านบ้านนวดตรงนี้ก็แม่พลวยนวดเพื่อสุขภาพอีกนะครับ ข้างหน้าโน้นก็จำปานวดเพื่อสุขภาพ มีร้านไวนิ้วด้วยนะครับ ร้านไอเดียอาร์ต ครับเข้าไปข้างในดูนะครับ ข้างในนี้ก็จะเป็น ร้านขายของนะครับ ใครที่ต้องการน้ำดื่ม นะครับมี มีไอติมด้วยนะครับโอ้โหร้อนๆแบบนี้ก็กินไอติมได้นะครับ ไข่ม้วนก็พอครับ นี่ครับร้านนี้ผมก็เคยมาซื้อเป็นประจำนะครับ อยู่ทางเหนือก็พูดเหนือบ้างนะครับท่านผู้ชม คนแอลไข่เมเนาะผู้โดยสารบอกไข่เมเนาะปอเนาะ อืมเดี๋ยวนี้เงียบๆนะ เดี๋ยวเข้าก็อย่างครับ แกงหัวกุดโอ้เหมาะอยู่นี่พวกกุดออกนักเนาะ วันก่อนไปแอลกาดโอ้ถูกเลยมัดสิบบาท
โอ้มันโอ้ลายล้าวผมนะคนโมเด็ก
กาดบ้านม่วงนะครับ วันนั้นไปปาดโตมัดสิบบาทเพ่นี่
โดนมาก ลายล้าวหมด
อ่าครับ สิบบาท เอาแกงส้มเนาะเหมาะ พัดกระลำครับ นี่ครับคุณพ่อก็ขายอยู่นี่เป็นประจำนะครับ หิวข้าวก็มารองท้องตรงนี้ได้นะครับ มีเครื่องดื่มกาแฟ น้ำดื่มนมนะครับกับขนม รองท้องได้นะครับนะครับเดินดูบรรยากาศทั่วไปนะครับ นี่ครับก็เป็นรถเจ้าประจำนะครับ รถส้มพะเยาเชียงคำนะครับ ตรงนี้ก็จอดรอรับผู้โดยสารอยู่นะครับ ยังไม่ออกนะครับ ใครที่มารอก็มานั่งรออยู่ตรงนี้นะครับ นะครับสังเกตนะครับผู้โดยสารก็ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ นะครับมาตรงนี้ก็มาเจอร้านคิตตี้กาแฟโบราณนะครับ นะครับมาดู เมนูกันได้นะครับสั่งกันได้เลยนะครับ มาม่าก็มีนะครับไข่ลวกกาแฟ ชุดละยี่สิบห้าบาทปาท่องโก๋ นะครับมารองท้องกันนี้ได้นะครับ ก็มีรถขายลูกชิ้นนะครับ ตรงหน้านู้นก็ใครที่ไปธุระไกลๆนะครับก็ฝากมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับใครว่างๆก็มาตัดผมตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นด้านหลังแล้วนะครับ นะครับนายช่างก็กำลังตัดผมกันอยู่นะครับ อยู่ ด้านหลังนะครับ หลังสถานีขนส่งอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับเดินเข้ามาก็ร้านก็ตั้งอยู่ด้านหลังนะครับ ทางเข้าขวามือนะครับ ก็วิ่งรถเข้ามาเลยครับมาจอดได้แล้วก็มา ตัดผมตรงนี้ได้นะครับ บรรยากาศเย็นสบายนะครับอ่ะครับเดินดูด้านหลังกันต่อนะครับ นะครับออกมาด้านหลัง ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาตรงโน้นนะครับ รถส้ม เชียงคำพะเยา ตึกนี้ก็เป็น สำนักงานตัวแทนประกันชีวิตนายชาญวิทย์คิดหานี่ครับ นะครับเดินอ้อมมาด้านหลังครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นสำนักงานเทศบาลตำบลเชียงคำ นะครับตั้งอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่ครับรถทัวร์ก็ จอดรอ คงจะออกตอนเย็นนะครับ กรุงเทพเชียงคำ ก็ยังมีให้บริการอยู่นะครับ ตึกด้านหน้าโน้นก็ปิดไปหลายห้อง ก็เหลืออยู่สยามเฟิร์สทัวร์ เอ็กซ์เพรสคาโก้ ก็เป็นขนส่งนะครับ ขนส่งของฝากของ ส่งของได้นะครับ เอาเดินมาตรงนี้ครับ จะอ้อมทางออกแล้วนะครับ เมื่อกี้อยู่ฝั่งโน้นนะครับตอนนี้อยู่ฝั่งนี้ก็ นี่ครับ บริการห้องน้ำนะครับ ใครที่เดินทางมาปวดหนักปวดเบาก็มาเข้าตรงนี้ได้นะครับ นะครับไปดูป้ายครับ นะครับสามบาทนะครับค่าบริการห้องน้ำ แล้วก็รับฝากของชิ้นละสิบบาทนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็ฝากได้นะครับอยู่ถามราคาดูนะครับ แต่ที่เอามอเตอร์ไซค์มาจะเดินทาง ไปก็ฝากลงได้นะครับฝากรถเครื่องกันกี่บาทครับ สิบห้าบาทแหละครับ อืมวันเดียวนะครับเนาะ ถ้าฝากตอนเจ้าแรงมาเอา บ่เกินกี่โมงครับ
หกโมง
หกโมงแรงเนี่ยนะครับแล้วเปิดครับ กี่โมงครับ
หกโมง
เปิดครับก่อนหกโมงเหมือนกันนะครับ อ๋อครับ เปิดรับฝากหกโมงนะครับ แล้วก็หกโมงเย็นมาเอานะครับ ถ้าเกิดเขาบอกมาบอกมาเอาแล้วครับเนี่ยไดนี่ บอกฮับเลย
มาแค่กลางวันกลางคืนไปร้านก๋วยเตี๋ยวพุ่น
อ๋อ อ๋อถ้าหลายหลายวันนะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวพุ่นน่ะ
อ๋อครับ
พุ่นบ้าน เตี๋ยวอันเจริญเนาะ
อ๋อนั่นถ้าฝากหลายวันได้เนาะ
เป็นเดือนก็ได้อัน
อ๋อครับ
กลางคืนนี่ไปเฝ้า
อ๋อครับครับตรงนี้ก็ฝาก กลางวันนะครับหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ นะครับ ข้างหน้านั้นก็เป็นบริษัทขนส่งบขส สถานีเดินรถเชียงคำ เอ่อโรนีผ้าม่านอาหารตามสั่งมีนะครับ นี่ครับเมื่อกี้ตะกี้เราอยู่ฝั่งโน้นนะครับนี่อ้อมมาฝั่งนี้แล้วนะครับ ครับผู้โดยสารก็ไม่มีเลยนะครับ จะปิดเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ นี่แหละครับ ภัยเศรษฐกิจครับทำให้การเดินทาง ก็ผู้คนก็ลดลงไปเยอะนะครับ เมื่อก่อนนี้สถานีขนส่งอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานี่ครับ ก็จะมีคนเยอะมากนะครับแต่ณวันนี้ ดูครับเงียบมากครับ แทบจะไม่มีผู้คนเดินทางเลยนะครับ นี่ก็เป็นรถโดยสารนะครับ แบบรับเหมานะครับใครจะ กลับบ้านมาถึงตรงนี้ก็รับเหมา ไปส่งถึงที่บ้านได้เลยนะครับ ก็จะมีคิวนะครับ แต่ละคิวแต่ละคิวกันไป นี่ครับเมื่อตะกี้คุณลุงบอกว่า ถ้าใครจะฝากรถมอเตอร์ไซค์แบบ สองสามวันสี่ห้าวันแบบข้ามคืน ก็มาที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวอันเจริญอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าโน้นนะครับนี่ครับ ครับตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถคนที่มากินก๋วยเตี๋ยวอันเจริญนะครับ นี่ครับหน้าร้านก็เป็นแบบนี้นะครับ อร่อยครับผมเคยเข้าไปกินแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น ร้าน ฮักเชียงคำกาแฟสดนะครับ ครับฮักเชียงคำกาแฟสด นี่ครับก็เป็นทางออกนะครับ ถ้าออกมาตรงนี้เลี้ยวขวาก็เข้า ตัวเมืองเชียงคำนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ว่าผมจะไป เที่ยวที่ไหนแนะนำสถานที่ที่ไหนให้กับท่านผู้ชม แล้วก็ จะพาไปกินอะไรทำอาหารอะไร ฝากท่านผู้ชม ก็เจอกันคลิปใหม่นะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ